สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้จ้าพี่น้องจ๋าปูนาจะ ชวนเพื่อนๆมาเว้าถึงประสบการณ์ครั้งแรกที่ ปูนาได้ไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่ง อ่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า ครั้งแรกในชีวิตที่ปูนา เข้าไปในสถานที่แห่งนี้ในเมืองนอก ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังว่าสถานที่แห่งนั้นมันเป็นอะไรนะคะ ต้องฟังคลิปให้จบนะ ถ้าฟังไม่จบนี้ ไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เป็นเป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจ และเป็นอะไรที่ประสบการณ์ที่ปูนาบ่เคยเห็นพี่น้องปูนาอยากจะมาเว้ามาแชร์ให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะจ้ะ มาเข้าเรื่องกันค่ะพี่น้องจ๋า ปูน่าจะท้าวความนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะปูน่าได้ไปงานวันเกิดของเพื่อนของหลานชายของสามีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เขาจัดที่โรงแรมเขาจะจัดแบบว่าเป็นห้อง private นะ private แบบว่ามีคนประมาณ ประมาณห้าสิบคนนี่แหละไปเนาะก็มีแต่แบบหนุ่มๆแล้วก็ อ่าบางคนมีมีมีภรรยาก็เอาภรรยาไปด้วยผู้ใดมีอันสามีก็เอาไปด้วยสินะเพราะว่าเพิ่นเป็นวิศวกรเนาะ แล้วก็ปูน่ากับสามีก็โดนเชิญไปนะแล้วก็มันจะเป็นโรงแรมดังอยู่ในเมืองเนี่ยเมืองที่ปูน่าอยู่นี่แหละก็ปูน่าก็ไปปูน่ารู้สึกว่าปูน่าจะ ไลฟ์อยู่นะไลฟ์สดโอ้ลืมไปไม่ได้ไลฟ์สดลงลง YouTube ไลฟ์สดลง Facebook นั่นแหละปูน่าก็ อ่าไปหลังจากนั้นก็โอ้เที่ยวกันสนุกสนานแบบว่าคนเยอะมากจะบอกให้นะพี่น้องเอ้ยคนอเมริกันนี่ไม่กลัวโควิดเลยนะไม่มีใครใส่หน้ากากแล้วคนเยอะมากเราโรงแรมมันใหญ่ไงโรงแรมมันห้าดาวเนาะแล้วมันก็มีร้านอาหารมีบาร์มีสถานเริงรมย์แล้วและโรงแรมนี่มันก็ติดกับอัน ติดกับทะเลพี่น้องมันติดกับริมทะเลเลยริมอ่า มันเป็นโรงแรมใหญ่มากแล้วก็มีอ่าสถานที่แบบว่า ตรงตรงข้างหลังโรงแรมนะมันจะติดกับอัน เพียเนาะไม่ใช่เพียมันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับแบบสถานที่แบบว่าให้คนเดินเล่นกันเนาะตามใช่ตามอันฝั่งฝั่งทะเลพี่น้องเขาจะเฮ็ดเป็นทางเดินแบบโอ้ยสวยงามสวยงามมากอยู่อยู่ตรงข้างหลังโรงแรมแล้วมันจะเป็นแบบ คนเยอะมากร้านอาหารนี่แบบโอ้โห แล้วมันก็จะมีแบบว่าลานจอดรถแบบว่า อ่าเอาเราเขาเราเวลาเขาขับรถไปเนี่ยก็จะมีพนักงานรับรถคือว่าเลยคือว่าเลยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเลยคือพนักงานรับรถเนี่ยเอารถไปจอดให้แล้วก็เสีย บ่บ่ฟรีเด้พี่น้องบ่ฟรีหยังจักอย่างเลยค่าค่าจอดรถเนี่ยกะ อ่ คิดเป็นชั่วโมง รู้สึกจะชั่วโมงละยี่สิบห้าเหรียญหรือยังไงจังใดเดียวอยู่หลายชั่วโมงก็จ่ายไป เพราะว่ามันเป็นโรงแรมห้าดาวมันมันเป็นโรงแรมอยู่ในในใจกลางเมืองว่าเถอะเพราะว่าสถานที่จอดรถมันก็แพง แล้วก็ต้องมาให้ตรงให้ทิป แล้วก็นั่นแหละก็สนุกสนานกันมาก แล้วปูน่านี่เป็นคนที่บอดื่มไงเพราะว่าปูน่าสามีเพิ่นดื่มปูน่าที่ต้องคนขับรถ จะเป็นโซฟีโซเฟอร์ขับรถพาอันสามีเวลาสามีดื่มนี่ปูน่าจะขับรถกลับบ้านนั่นสิแล้วบังเอิญวันวันอาทิตย์เนี่ยปูน่าต้องเรียนหนังสืออ่าก็บอกสามีว่าเออโอเคไปได้เพราะว่าปูน่าเรียนหนังสือวันเสาร์เรียนเบิดมื้อเรียนตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่าจนถึงบ่ายสามโมงกว่าๆอันหลังจากนั้นก็เตรียมตัวนะล่ะไปงานปาร์ตี้แล้วก็บอกสามีว่าบ่อย่าอยู่ดึกเด้เพราะว่าถ้าอยู่ดึกนี่ฉันสิง่วงนอน เพราะว่าฉันต้องวันอาทิตย์มีเรียนอีกอ่าเบิดมื้อว่าซั่นแฟนบอกโอเคโอเค แฟนก็บอกว่าโอเคพอไปถึงบ่แม่นจังซั่นพี่น้องพอไปถึงมันอ่าเวลาไปเจอลูกเจอหลานเจอเพื่อนของหลานจังซี่ก็แบบสนุกสนานแบบโอ้โหดื่มกัน จะบอกให้พี่น้องแก้ว เบียร์น่ะแก้วละแก้วเดียวนะพี่น้องสิบหกเหรียญหรือว่าถ้าใครดื่มแอลกอฮอล์แก้วหนึ่งก็สิตกอยู่ประมาณโอ้ยเกือบยี่สิบเหรียญแพงมาก แค่แค่แค่ดื่มเดียวเนี่ยเนี่ยราคาแพงมากแล้วเบียร์เบียร์แก้วหนึ่งตกสิบห้าสิบหกเหรียญนะแก้วหนึ่งนะพี่น้องแก้วบ่แม่นว่าสิแบบว่าใหญ่เด้พี่น้อง ก็โอ้โหแบบสนุกสนานวางทอแบบ แล้วที่นี่อ่าหลานสะใภ้หลังจากนั้นก็ประมาณน่าจะประมาณเกือบห้าทุ่มเนาะหลานสะใภ้ก็เลยชวนว่า อันฉันจะพาเธอไปเที่ยวสถานที่เริงรมย์แห่งหนึ่งว่าสั่นก็เลยบอกว่าฉันบ่ไปดอกเพราะว่าฉันต้องกลับบ้าน เพราะว่าฉันอื่นฉันมีเรียนก็เลยบอกสิอันแฟนเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันครั้งเดียวเพิ่นว่ามื้อเดียวเฮาโดนๆเฮาออกมาเทื่อเดี๋ยวไปเที่ยวกันว่าสั่นโอเค ปูนาก็โอเคยอมปูนาก็เลยไปไปกับเขาเจ้าเพราะว่าปูนาต้องขับรถ ก็ออกเดินทางมาเขาบอกไปไปใส่แล้วเออขับรถไปเขาก็บอกทางเขาบอกทางให้ขับขับรถไปบ่ต้องถามเขาว่าเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยว เธอต้องชอบเพิ่นว่าเธอต้องมักแน่นอนว่าซั่นอันฉันจะบอกทางให้ปูนาก็ขับรถขับรถตามที่เขาบอกขึ้นทางด่วนมาไกลเติบพี่น้องแล้วก็มาถึงสถานที่โอ้ยพอมาถึงสถานที่พี่น้องโอ้ยเป็นสถานที่แบบว่า วี ไอ พี พี่น้องคล้ายๆกับแบบพวกพวกมีอ่าพวกมีมีกระตังกันมาเที่ยวคล้ายๆกับพวกที่แบบว่ามีมันเป็น วี ไอ พี ว่าระดับแบบว่านั่นนะพี่น้องปูน่าก็เอ๊ะมาผิดที่หรือเปล่ามาทำมาทำอะไรเนาะคนเยอะมาก แล้วพอขับเลี้ยวเข้าไปถึงเนี่ยต้องรอคิว เพราะว่ามีจะมีพนักงานขับรถไอ้รับรถคือว่าว่าเลยเนี่ยพนักงานรับรถ รอคิวยาวประมาณครึ่งชั่วโมงรอรอที่จะให้พนักงานรับรถเพราะว่าคนเยอะมากและสถานที่ใหญ่กว้างขวางมากแต่ปูนาจะบ่บอกว่ามันเป็นสถานที่อะไรเพราะปูนายังไม่ได้เข้าไปนะก็รอรอแล้วทีนี้อ่าพอมาถึงพนักงานมาถึงมาถึงอันคิวของปูนาจะเอารถไปจอดให้เนี่ย โอ้โหค่าจอดรถถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหลายพันหนอบ้านทอแค่ค่าจอดรถนะ ไม่ได้ฟรีนะขนาดเราไปเที่ยวเราก็ต้องจอดค่ารถฟรีไอเสียค่าจอดรถหลายพันเลยถ้าเป็นเงินไทยนะ โอเคแฟนปูนาก็จ่าย เพราะว่าหลานหลานก็นั่งอยู่ในรถเพราะหลานเมากันหมดปูนาเป็นคนขับรถเด้พี่น้องเป็นโซเฟอร์ให้เข้าเจ้าโอ้โหสนุกสนานกันใหญ่แม้แฟนแฟนปูนานี่แหม ไปกับหลานๆอีกแหมเข้ากันดีนักแลคุณตายคุณคุณสามีอีสานนี่หืมทำเป็นหนุ่มเจ้าสำราญไปเลยนะเข้ากับหลานๆนี่แบบหืมสนุกสนานกันใหญ่โอเคปูนากะ กับสามีปูนาก็จ่ายจ่ายเงินจ่ายเงินกับ ก็ลูกหลานเขาก็เดินเข้าไปเขาก็จ่ายเงินกันแล้วทีนี้สามีปูนากับปูนาก็เดินเข้าไปเอาค่าค่าเข้าประตูเข้าเนี่ยเวลาย่างเข้าไปพี่น้องมีอัน มีบริการมีพวกรักษาการนะโตบอกใหญ่ ใหญ่อีหลีได้พี่น้องอันปูนาไปยืนไปแนมเบื้องหน้าเนี่ยปูนาท้อคือคือคือหนูคือหนูกับอันคือหนูกับจักสิเปรียบเทียบอีหยังมันใหญ่อีหลีอัน ปูนาคือสิแบบว่านี่นี่แบบนี้พี่น้องใหญ่แบบใหญ่โตบักใหญ่ยืน ปูนาก็ไปย่างไปกับ ไปทำทางสิเพิ่นก็ยิ้มเนาะ <laughs> พวก security นะ security พวกกันพวกที่รักษาความปลอดภัย ผู้บักใหญ่หลายคนได้ยืนเต็มเปิดประตูเข้าไปพี่น้องโอ้ยก็ตกใจพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกนะที่ชีวิตที่ เข้าไปสถานที่แบบนี้แบบว่า ก็เคยไปนะหมายถึงว่าเคยไปหลายที่แต่ว่ามันบ่คือหม่องนี่หมายถึงว่าอ่า หมายถึงว่า หลายๆที่แบบว่าเคยไปนะแต่ว่ามันบ่เคยบ่เคยใหญ่ อะไรตะการตาอีหยังแบบนี้หมายถึงว่าอยู่ อยู่เมืองนี่นะหมายถึงว่ามาอยู่เมืองใหม่บ่เคยไปบ้านตอบยังบ่เคยไปอยู่อเมริกายังบ่เคยเข้าแต่ว่าเวลาไปต่างประเทศไปต่างประตงประเทศหรือเมืองไทยนี่ไปบ่อยไปบ่อยมากเมืองไทยแปลว่าสามีมักพาอยากพาไปเบิ่ง <laughs> เวลาญาติโกโหติกากลับไปนะเมืองไทยเขาจะอยากไปเบิ่งเพราะมันเป็นอะไรที่แบบว่าโด่งดังมากสำหรับคนไทยถ้าใครไปเมืองไทยบ่ได้ไปสถานที่นี่เป็นว่าไปไม่ถึงเมืองไทยว่าต่อสถานนี้อันนี้ก็คือสถานที่เต้นพี่น้อง เต้นอ่าบ้านเฮาเกิดนี่หยังอ่ะ อ่าบาบาบานะพี่น้องบา บาร์เขาเรียกไอ้บ้านเฮาเอิ้นเต้นเอ่อ เต้นน่ะพี่น้องเต้นเอาโกโก้เนาะโกโก้แม่นๆพวกผู้หญิงเปิดทำงานบาร์น่ะพี่น้อง ใหญ่มากโอ้ยเข้าไปนี่แบบว่าโอ้โห อันพวกอัน พวกบริการพวกยามรักษาการน่ะพี่น้องมีแต่ผู้ใหญ่ๆยืนคึมมึงขิงมิ่งมีแต่ผู้ใหญ่ๆอีหลีพี่น้องป๊า ดข่อยละข่อยละย้านพี่น้องเข้าไปพี่น้องพวกไอ้คนเต้นนี่มีแต่คนงามๆพี่น้องระดับแบบว่าเป็นดาราได้ว่าหุ่นนี่แบบโอ้โหและตูดนี่ตูดนี่แบบตูดเป็นตูดแบบสุดยอดมากเข้าไป แบบ ปูน่าก็เดินเข้าไปตามเข้าไปอุ้ยตกใจหูมันแบบคนนี่นั่งนี่แม่แบบใส่สูทพี่น้องมีแต่แบบใส่สูทกันทั้งนั้นนั่งอันมีแต่ปูน่ากับอันอันอันแฟนๆนี่ก็แต่งตัวแบบ แบบไม่ได้ใส่ทรงใส่สูทก็แต่งตัวอันธรรมดาแบบว่าใส่เสื้อเชิ้ตหยังคือแบบออกดินเนอร์สิก็บ่ได้ใส่สูทนะแต่ว่าคนที่ไปส่วนมากนี่ใส่สูทแบบพี่น้องนั่งติดกับเวที พี่น้องเอ้ย ทุกคนที่คือเพิ่นอาจจะเว้าให้ฟังเด้อค่ะอัน อันแฟนเพิ่นเว้าให้ฟังว่าสถานนี้นะที่นี่นะคนที่ไปเต้นนะพี่น้อง บ่แม่นว่าอ่าได้รับเอ่อ บ่แม่นว่าได้ไปเต้นฟรีเด้ต้องไปเสียเงิน เป็นลูกจ้างเด้พี่น้องคนที่ไปเป็นพนักงานอยู่หั่นหรือว่าไปเต้นอยู่หั่นต้องเสียเงินให้เจ้าของธุรกิจรู้สึกว่าอ่า เสียเป็นชั่วโมงหรือเสียเป็นมื้อก็บ่จักแต่ว่าต้องเสียเงินปูนาก็บ่ได้สอบถามว่า เสียเป็นชั่วโมงหรือเสียเป็นมื้อแต่ว่าคนที่ไปทำงานที่นั่นต้องเสียเงินให้เจ้าของกิจการเพราะว่า คนที่ไปเต้นน่ะเขาบ่ได้รับเงินเดือนเด้พี่น้องเขาใช้ความสามารถในการเต้นที่จะเรียกเงินจากลูกค้าจากไอ้แขกที่ไปเบิ่ง ทุกครั้งที่พนักเพราะว่ามีแต่คนงามๆพี่น้องงามแบบโอ้โห มีแต่คนงามๆอีหลีแบบดารานี่ สุดยอดแบบระดับดาราพี่น้องหุ่นนี่โอ้ยหุ่นงามตูดเตอนี่แบบ หาที่ติไม่ได้แบบสวยจริงๆสวยมากๆเลยแบบ อ่าบางเขาเต้นนะ แต่ละคนขึ้นไปนี่เงินนี่พี่น้องเงินนี่แบบว่าปูนาก็บ่เคยเห็นจักเทื่ออิหยังสิได้เงินหลายขนาดอันพวกแขกที่นั่งอยู่อันเขาเต้นเก่งเต้นดีอีหลีพี่น้องป๊าดโตหว่านเงินพี่น้องหว่านเวลาเต้นเวลาหยังนี่แบบว่าลูกค้านี่สิหว่านเงินหว่านเต็มเวทีพี่น้องเต็มแบบสถานที่เวทีนั่น เงินหลายอีหลีบัดนี้ก็มีพนักงานกวดเงินพี่น้องกวดกวดกวดใส่ถุงกวดใส่ถุงตรวจกวดโอ้ยพี่น้องบ่เคยพ้อเคยเห็นอีหยังจังสิรายได้ดี สิบอกให้คน คนอเมริกันนี่พี่น้องโดยเฉพาะรัฐฟลอริดานี่เศรษฐกิจดีมากเลยปูน่าอยากอยากจะแนะนำพี่น้องนะคะเพราะว่า ตั้งแต่ที่โควิดมานี่ฟลอริดาเป็นรัฐที่ เศรษฐกิจดีมาก แล้วก็เพราะว่าอย่างตามที่ปูนาลงคลิปไปว่า เรามีผู้ว่าราชการดีเขาจะคำนึงถึง เศรษฐกิจของรัฐ แล้วก็เขาจะพยายามให้ ประชาชนเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดให้ได้ แล้วก็ เขาจะ เขาจะเปิดทุกอย่างให้เป็นปกตินะคือให้ทุกคนใช้ชีวิตปกติ แล้วก็ดูแลตัวเองไป เราต้องเรียนรู้ถ้าเราจะไปปิดกิจการอยู่แต่บ้าน ไอ้ชีวิตคนมันก็แย่ใช่ไหม แล้วก็มันจะเกิดแบบว่าข้าวยากหมากแพง แล้วมันก็ทำให้แบบว่ามีการ ลักขโมยกันมากขึ้น แต่อยู่ฟลอริดานี่ผู้ว่าราชการเพิ่นดีหลายๆพี่น้องเขาช่วงที่โควิดเนี่ยในฐานะที่รัฐอื่นๆนะแบบว่ามีสถานการณ์แบบ ปล้นจี้กันเยอะแยะ แต่ว่าฟลอริดานี่บูมมากจนแบบ ทุกวันนี้เขายังยกให้รัฐฟลอริดาเป็นรัฐที่มีเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในสหรัฐอเมริกาได้พี่น้อง แล้วก็เป็นรัฐที่ตอนนี้ได้ขึ้นชื่อว่าคนมีแรงซื้อมีกำลังซื้อนะ แล้วก็ ค่าครองชีพมันก็ยังถูกอยู่ แล้วก็ มันเป็นอะไรเป็นเป็นรัฐที่แบบว่าผู้คนย้ายมาอยู่มากที่สุดตอนนี้ในอเมริกานะ เพราะว่า ฟลอริดามันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า ประชาชนอยู่ดีกินดีทะเลสวยสถานท่องที่เที่ยวเยอะแล้วก็ ผู้คนก็แบบว่าไม่ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การไปไหนมาไหนคือมันยังปลอดภัยอยู่ ไม่เหมือนรัฐอื่นๆที่ไปไหนมาไหนคนเดียวหรือว่าเดินทางกลางคืนแบบมันยังแบบโดนโดนทำร้ายร่างกายแต่อยู่ฟลอริดาเรายังปลอดภัยอยู่ไงมันอยู่แบบอยู่แล้วมันมันสบายเราไม่ต้องกังวล ว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยมากมายมันก็ยังแบบว่าอยู่แล้วแบบว่ามันปลอดภัยอยู่รัฐฟลอริดามันและอีกอย่างเศรษฐกิจมันดีที่ฟลอริดาเนี่ยคนก็จะมาเที่ยวที่ฟลอริดาเยอะแล้วก็ผู้คนก็ย้ายลงมาอยู่เยอะยิ่งมันทำให้เศรษฐกิจฟลอริดาดีเพราะว่าเราใช้ชีวิตกันปกติแล้วตามที่ปูนาไปเที่ยวเนี่ยจะไม่ต่าง คือไปเที่ยวเนี่ยคนเยอะมากแต่เราไม่มีปัญหาไม่มีอ่า คือโควิดเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ว่ามันมันก็แบบว่าคนเขาอ่าต่างคนก็ต่างดูแลตัวเองอะเนาะ แต่ว่ามันก็ มันเป็นอะไรที่แบบ ปูนาอยากจะมาเล่าให้ฟังบ่เคยเห็นพี่น้องอุ้ยไม่เคยเห็นอะไร ไม่เคยเห็นสถานที่แบบนี้จะแบบว่าอ่า แบบ พวกลูกค้านี่โยนเงินพี่น้องโยนเงินโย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 นยิ่งคนไหนเต้นดีนะเต้นแบบโอ้โหลีลาเยอะนี่โอ้โหเงินนี่เงินนี่เป็นฟ่อนเป็นฟ่อนพี่น้องเอ้ยปูนะบ่เคยเห็นไปไล่ดีไล่ไรไล่ได้ดีคักอีดีพี่น้องปูนะจึงอยากแบบโอ้โหเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่งานอ่างานแบบนี้ในอเมริกานี่ รายได้ดีมากจริงๆนะมันเป็นอะไรที่แบบหืม ยิ่งถ้าใครนะมีลีลาการเต้นลูดเสาเก่งๆหรือว่ามีท่า แบบโอ้โหจูงใจแบบท่าง้างท่ายกท่าอะไรนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยท่าดงท่าเด้าอะไรนี่โอ้โหรับรองเลยเงินนี่เป็นฟ่อนเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนปูหน้าเบิงโอ้ วันหนึ่งหนึ่งพนักงานเต้นนะ พนักงานที่ไปเต้นอยู่นั้นน่าจะได้โอ้หลายพันนะเพราะมีแต่บางทีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบบางทีเห็นแบงค์เป็นพันก็มีโอ้โหแบบ รายได้อย่างนี้เลยสะบัดสะบั้นปูน่าก็บ่เคยเห็นเนี่ยปูน่าถึงอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังพี่น้องโอ้มันเป็นอีก เอ่อบ่ได้แนะนำนะแต่ว่าปูน่าบ่เคยพอเคยเห็นมันเป็นแบบนี้พี่น้องว่าเออ สถานที่แบบนี้ในอเมริกามัน มันมันทำรายได้ดีจริงๆเนาะไม่ใช่ว่าแนะนำแนะนำแนวทางนะคนที่จะมาทำงานที่นี่ต้องเป็น citizen เท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องมีใบเขียวนะเขาถึงจะรับแต่ถ้ามาแล้วไม่มีใบเขียวเขาไม่รับนะคะเพราะว่ามันเป็นสถานที่อ่า อ่าอ่าที่คนเขา พวกพวกคนดีๆคนเขามีกระตังไปเที่ยวกันเขาก็แบบว่าเขาต้องรักษาภาพพจน์ร้านเขานะเขาจะไม่รับคนที่ไม่มีใบเขียวนะคะเขาต้องรับคนที่มีใบเขียวแล้วนะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่ อ่าอยู่ที่นี่อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ว่า ไม่ได้บอกว่าแนะนำให้ไปทำนะแต่ปูนาเอามาเล่าให้ฟังว่าเออนี่คืออ่ารัฐฟลอริดานะคือเราเปิดเขาเปิดกิจการทุกอย่างปกตินะคะผู้คนออกไปเที่ยวไปใช้ชีวิตไปนั่งไปดื่มไปอะไรกันปกตินะคะนี่คือรัฐฟลอริดานะคะเป็นรัฐที่ เศรษฐกิจดีมากนะคะปูนาถึงอยากจะชักชวนนะคะถ้าใครคิดที่จะเดินทางมาอยู่อเมริกาหรือว่าเดินทางที่จะมาปักหลักในอเมริกานะทางเลือกที่ดีนะคะคือรัฐฟลอริดานะคะฟลอริดานี่น่าอยู่นะคะตามที่บอกอากาศดีทะเลสวยเวอร์ชั่นนะคะฟลอริดาเนี่ยเวอร์ชั่นไทยแลนด์เลยนะคะอาหารการกินนี่ค่ะหาง่ายผลหมอกละไม้ก็มีแทบทุกอย่างเหมือนเมืองไทยนะคะปูนาก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสิ่งที่ปูนาไปพบไปเจอมานะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona ยู เอส เอ อย่าลืมนะคะฝากกดแชร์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 เยอะๆนะคะเพื่อปูนาจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะอย่าลืมนะฝากแชร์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 ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ